สวัสดีครับ สำหรับการศึกษาการใช้เทคโนโลยีควบคุมระบบเติมอากาศอัจฉริยะและระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อลดต้นทุนการเลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมแบบพัฒนานะครับ ผู้วิจัยประกอบด้วยนายคมสันทองแถม นายปองธรรมประจงธรรม และผมชัยวุฒิสุทองคงนะครับ กลุ่มวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งและพัฒนาธุรกิจ กองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง กรมประมง มาดูที่ความสามารถในการแข่งขันในการส่งออกกุ้งทะเลของไทยนะครับ ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือ จากกราฟนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะเห็นได้ว่าปริมาณการส่งออกและมูลค่าของไทย ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยสาเหตุหลักมาจากปัญหาโรคระบาด อี เอ็ม เอส หรือโรคไตด่วนที่เกิดขึ้นนะครับ ทำให้ไทยสูญเสียความสามารถในการแข่งขันและการรักษาตลาดนะครับ โดยประเทศที่ไทยส่งออกนะครับ อันดับแรกๆคือคือสหรัฐอเมริกานะครับ จากเคยไทยที่เคยครองแชมป์การส่งออกนะครับ อันดับหนึ่ง ปัจจุบันเนี่ย ลดลงมาเหลือเป็นอันดับที่ห้านะครับ โดยอันดับที่หนึ่งก็คืออินเดีย ตามด้วยอินโดนีเซีย เอกวาดอร์ เวียดนามนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆนะครับมาจากผลผลิตของไทยเนี่ยไม่เพียงพอในการที่จะรักษาตลาดนะครับ รวมถึงปัญหาที่สำคัญก็คือต้นทุนการผลิตกุ้งขาวแวนนาไมของประเทศไทยสูงกว่าประเทศคู่แข่ง ทำให้ความสามารถในการแข่งขันก็ลดลงด้วยนะครับ นั้นนี้ก็มาดูต้นทุนผลิตที่สำคัญนะครับ ก็คือ หนึ่ง ต้นทุนอาหาร สอง ต้นทุนพลังงาน โดยเฉพาะต้นทุนพลังงานนะครับ อยู่มีอยู่ประมาณ สิบแปดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตกุ้งนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการศึกษานะครับ ก็คือเพื่อศึกษาการลดต้นทุนค่าพลังงานภายในฟาร์มเลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมแบบพัฒนา โดยใช้อุปกรณ์ควบคุมระบบเติมอากาศอัจฉริยะ ร่วมกับการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ วิธีการดำเนินงานนะครับก็คือศึกษา ในฟาร์มเลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมแบบพัฒนาก่อเขตฟาร์มนะครับ พื้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไร่ ประกอบด้วยบ่อเลี้ยงขนาด สี่ ไร่จำนวน สิบสอง บ่อ บ่อพักน้ำขนาด สี่ ไร่จำนวน หก บ่อนะครับ ทำการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลการใช้พลังงานของฟาร์มนะครับ ก่อนการติดตั้งอุปกรณ์ นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และหลังจากการติดตั้งอุปกรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทำการวิเคราะห์การใช้ข้อใช้เครื่องควบคุมระบบเติมอากาศอัจฉริยะนะครับ ที่ติดตั้งทั้งหมด สิบ บ่อนะครับ และรวมทั้งการใช้ระบบผลิตกระแสไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์ฮาวนะครับ โดยเครื่องควบคุมระบบเติมอากาศอัจฉริยะนะครับ จะทำงานเมื่อระดับปริมาณออกซิเจนที่กำหนดไว้นะครับ คือ ห้า มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ต่ำกว่า ห้า มิลลิกรัมต่อลิตร เครื่องก็จะสั่งการให้ระบบเครื่องตีน้ำนะครับทำงาน และเมื่อปริมาณออกซิเจนละลายน้ำถึงระดับที่ ห้า มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ เครื่องควบคุมก็จะสั่งการให้เครื่องตีน้ำนะครับลดหยุดการทำงานลง ซึ่งจะมีการหยุดการทำงานตามสเต็ปนะครับ เพื่อลดและก็ประหยัดการใช้พลังงาน ผลการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของค่าพลังงานในรอบวันที่ใช้ในบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงผันแปรตรงโดยตรงกับปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำนะครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับ การส่งของแสงของแพลงก์ตอนที่อยู่ในบ่อด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าความต้องการพลังงานจะเพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงหมดแสงก็คือช่วง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ และก็จะมีความต้องการพลังงานสูงสุดในช่วงเวลา หกโมงเช้านะครับ หลังจากนั้นจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ หมุนเวียน ต่อเนื่องไปนะครับ มาดูที่เรื่องของ ปริมาณการใช้พลังงานและค่าพลังงานที่ใช้ภายในฟาร์มเลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมนะครับ พบว่าตั้งแต่ปี หกสอง หกสาม และ หกสี่ นะครับ มีแนวโน้มค่าพลังงานนะครับ ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ครับผลการศึกษาเปรียบเทียบค่าพลังงานที่ใช้ภายในฟาร์มนะครับ ก่อนการติดตั้งระบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และหลังจากการติดตั้งระบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ หกสิบสี่ นะครับ พบว่าค่าพลังงานลดที่ใช้ภายในฟาร์มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ มาดูต้นทุนค่าพลังงานในการผลิตกุ้ง หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ก่อนการติดตั้งระบบอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่สี่ ครับในปี หกสอง และหลังจากการติดตั้งระบบในปี หกสาม และ หกสี่ อยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์หก และ สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด นะครับ จะเห็นว่าลดลงอย่างต่อเนื่อง มาดูที่ผลผลิตกุ้งนะครับ ในปี หกสอง หกสาม หกสี่ ก็มี เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการนำเทคโนโลยี ควบคุมระบบเติมอากาศอัจฉริยะเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการการเลี้ยงนะครับ ซึ่งทำให้การนำสองเทคโนโลยีนะครับ ก็คือโซลาร์เซลล์และเครื่องควบคุมระบบเติมอากาศอัจฉริยะ ทำให้เกษตรกรสามารถถึงจุดคุ้มทุนนะครับ ใช้เวลาสั้นลงก็คือเหลือแค่ สองจุดห้าเจ็ด ปีนะครับ เป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิตกุ้งขาวแวนนาไม สำหรับเกษตรกรนะครับ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน สวัสดีครับ